กิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ช้าช้ากิ่งก้านใบ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องหน่วยต้นไม้แสนรักนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของต้นไม้ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของต้นไม้ก็จะมีราก ลำต้น แล้วก็ใบนะคะ รากจะอยู่ใต้ดิน มีหน้าที่ดูดซึมอาหาร ดูดสารอาหารขึ้นไปยังใบ ส่วนใบเนี่ยก็จะมีหน้าที่สังเคราะห์แสงจากดวงอาทิตย์ เหมือนเป็นห้องครัวเลยค่ะ ปรุงอาหารให้กับต้นไม้ ใบก็จะส่งอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นนะคะ เพื่อให้ลำต้นนั้นเจริญเติบโตงอกงามเป็นต้นไม้ที่สวยงามต่อไปค่ะ
ค่ะและในหน่วยต้นไม้แสนรักของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะมีใบงานทั้งหมด 7 ชิ้นงานด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านนะคะ ก็จะอธิบายใบงานแต่ละหน่วยแต่ละตอนนะคะ ให้กับเด็กๆและท่านผู้ปกครองฟังค่ะอ้อแล้วอย่าลืมนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูอนุบาลค่ะ